มากครับผมสวัสด mm ีผ ah, ู ah, er. mm ้ชมฮะยิน ah. ดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องแนว p p s s เอสสตครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับแมปออยแบบหกคนนะฮะเล่นกันแบบ FFA ครับผมกำแพงมา ทำไรอะไอน้องโอ้โหแ่งไปยืนตรงนั้นพอดีนี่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 โอ้มาเวลูโอ้โห ปิดกำแพงให้เรียบร้อยไฟฟ้าสไปไฟฟ้าครับตักสองอันฮะมาข้างหน้าเลยฮะโฮุ่ยปั๊มมาสวย เออมานี่มาอยู่ๆแหลกวะวานันน่าสนใจนะไม่ไม่ไม่นี่มาเร็วเข้าเร็วเข้า มาบโวยแลแม่งแม่มุ้เสิบมาจังหวะนี้พอดีบ้านแตกพอดีมึงอย่าอยู่เลยมึง หวงห่วงสปายยังจะแปลงร่างอยู่อีกครับเมื่อกี้ยังจะแปลงร่างอยู่อีกแปลกซะมึงอุ้ยหวงนั่นสามบ้างมาอีกเปิดมาทำไมครับไม่ต้องอยู่ครับเปอร์เออถอยกลับนี่ละกันปั๊มมาอุ้ย อุ๊ยอุ้ยที่ไหนที่ไหนที่ไหนทอย่างนี้คนจได้หมดเพระเป็นกู่าฮ่าฮ่าาฮ่า่า่ แม่งเลยไม่เหนียดเลยพี่เบสไม่เนียนเลย,เ,เ,ย,เ,ลยเปิดประตูที่แม่งเกิดอะมัดเลยอ่ะดาบสองเราเป็นดาบสองให้เฮ้ย,ยไปไหนไปไหนนี่เราเป็นดาบสองให้นี่นี่นีช่ช่วยช่วยเพื่อนเราช่วย เราช่วยเพื่อนเอออย่างนั้นแหละยิงไม่ให้หมดเราช่วยเราช่วยทุกคนแหละเราช่วยทุกคนแหละมาวางไป

มาไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคละน่อยแน่แก Unit ready. Primary building selected. Unit lost. Unit ready. Ready, Changing position. Unit ready. Unit ready. Unit ready Unit armor upgraded. Unit lost. Primary building selected. Unit armor upgraded. Unit lost. Primary building selected. điền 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 ช่วยมึงอยู่มึงทำงี้เหรอเ้ยเอาอย่างเี้ยทีนี้วะอุ้ยนู้นไปเนาะเราเข้าไม่ได้เราเข้าไม่ได้โดนแน่มึง

เอลอ,อ,อืมภาษามาหนิอุ้ยคี้รอปใครเล่นคีรอปอ,อ่ะมานี่ลูก Unit lost. Unit ready. Money promoted. Homer Unit lost. Unit promoted. Unit money Unit homer. Unit promoted. Unit ready. May all Unit lost. May all Unit lost. Oh, อ๋อเข้าไปเข้า,าไ,ไ,ไปเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไปลูกตลกอิชาเขียวแม่งนัดเดียวหายไปครึ่งบ้านอ๋อขีรอปว่าไงอ่ะขีรอปว่าไงอ่ะขีรอปว่าไงขีรอปเลยไม่ทันไล่ไม่ทันบินไม่ทนมัทนหนอ มามามาทางนี้ทางนี้ตัดมาทางนี้นี่ครับยิงนี่ยิงนี่แล้วก็นั่นจบเพื่อนเรียบร้อยกี่รอบลวงไปไม่ทันได้ใช้โอ้ยเลวเผลอนิดเผลอหน่อยแม่งเอาใหญ่เลยนะมาดิมาดิมาดิ

โอ้ยแย่แล้วเนี่ยใครเนี่ยไอ้เียแพ้โมกาลิปคุณผู้ชมโอเคไม่ไหวแล้วสู้มันไม่ไหวแล้ว ไอ้บ้าไอ้แพย้อโ c a ลิ c PBS เกมมาครับผมสวัสดีผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนล PBS Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert อ,อ,อนไลน์ครับแบปออแบบหกคนนะฮะเล่นกันแบบ FFA ครับผม FFA หกคนฮะ มดี๋ยวนี้เราจะเล่นแบบจริงจังเฮ้ยมีคนไปเอาปั๊มก่ายแล้วอะ่ะเบ็เดดาวเทียมมาสิเฮ้ยท่านตอกกำแพงออกมาข้างหน้าทำไมวะงงงงกับเขา งงกับเขาและรักของเรา Battle Lab ฐานไฟปิดจำแพงไฟฟ้าสองอันเร็วๆไฟฟ้าสองอัน,แล,ฟฟอนแล้วก็ปั๊มมา เปิดข้างบ้านเลยเร็ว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 ็วเ็วรวโอ้สร้างเร็วกันนั่นน่ะปั๊มมาขารถถังมา ทีนี้รัวๆโอ้ยสปงสปายเอ้ยไม่ใช่สไนเปอร์ฝั่งนี้มันสไนเปอร์อ่ารถถังมาอีกเก็บมามาอีก Unit lost. Unit ready. Construction MONEY Unit ready. Money. Spy plane ready. ready. Building. Unit ready. Oh unit ready. Ready. ready for deploy. Airborne artillery. Checking. Let's take over the air. Ready. On hold. Building. Yes. Nang unit like like unit ready. Building. New rally point established. Moving. Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready. Let's take over the area. Manu. Building. Vehicle ready. Construction complete. All systems operational. Unit over the area. Building. Building. The location Do you have a plan? Unit ready. Unit lost. Changing Unit ready. Let's Construction clear the air. complete. Unit lost. We win. Unit promoted. Building infiltrated. Diamond. Unit lost. ไม่น้องรอบนี้อ่ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวกูเพ้อีกเล่นในนี่เลยอพคาลิปเลยติดลงแล้วสองวินหนึ่งอ่ะได้ได้ได้เราไปช่วยเองเดี๋ยวเราไปช่วยเองเราไปช่วยเอง เราไปช่วยเองเราไปช่วยเองเรามาช่วยนายแล้วเออมาทำไฟฟ้ามาอุ้ยเร็วเป็นอย่างไรเหรอป้อมสอยรักสองสามานิด Unit ready. Cannot deploy here. Building. Mare. What is the mission? Construction. Bay cho Building. Building. Mare leo leo leo. Construction complete. Building. Building. Construction complete. Unit. Okay. Here. ลงซ่อม <construction> มานี่ <Unit S 1> ลงถือ <ready. S 1> ถูกมามายุ่งกับเพื่อนกูเหรอยุ่งกับเพื่อนกูเหรอเอาดิวะ <Unit lost. S 1> เอาดิวะเอาดิวะ <Unit> lost. เอาหรวะเอาหรวะ <Unit ready. S 2> ตามหลังมาทำไมตามหลังมาทำไมสปายอะ <Unit ready. S 2> <Building. S 1> ไปไหนเพื่อนท่นแม่ไปเงล่างต่อหน้ากู building. unit ready. new rally point established. new rally point established. unit ready. building. vẫn còn giữ Construction complete. vẫn còn giữ cái building ready đi đi construction complete report ready, ready. Complete. Mà đi, bỏ ออก đi, ดิ đi, deploy here unit ready như yeah yeah yeah, yeah. บอกว่าอย่างไงพูดดีๆไม่ฟังวะหยุดก่อนนี่ เอนจีเนียมมาแล้ว <ready. S 1> อย่าระเบิดนะเตรียมปกใจทุกคนุ้ยได้อันหนึ่งเว้ยเป็นไงล่ะได้มาอันหนึง่งเว้ยเก็บมานี่เผื่อได้เปิดแมปเป้าปากทางก่อนชุดหนึ่งกลับหมา ถัานไฟมาเพิ่มทำอะไรอ่ะเพื่อนมาไอ้น้องลุยมันครับลุยมันครับไถมันฮะไถมันฮะไถมันฮะลงรถมา มองไม่เห็นอะไรเลยอะ่ะยังไม่ได้เปิดแมปป่ะเอาไปแตและไม่มันเลยอะ่ะเลอสองทีมแค่เงินมีอยู่สามพันกว่า ได้อยู่กั <Ready. S 1> ตอนนี้ Unit, ยังได้เปิดแมปก,ก่อนนะไม่รู้ตรงไหนเป็นอะไรบ้างมุมนี้แล้วก uh ันไปเอามาลปเอามาลุโอ้ยโอ้ยเดเดโซนั่งทำไมเดโซทำอะไร ไปไหนเพื่อนใครเขาให้ขยายเกินไปแล้วต่อหน้าต่อตายังทำอย่างนี้ต่อหน้าต่อตายังทำอย่างนี้มาเก็บมาสิมันจะเดินอ้อมหาป้ามึง นี่ก็ด้วยเปิดแมปกันก่อนโอเคเรามีอโพคาลิป์มากพอแล้วล่ะมาขูครีอครอปฮะที่ี้เราเล่นไปหน่อยนึงโอ้โหเราใช้แต่ไลโนโล่างเดี๋ยวเจออโพคาลิปต์แล้วก็ไม่ไหวดีโต้โอโพคาลิป์มันซุ่ฟมฟาร์มอะ่ะแล้วก็เพลียงพรำ มันเล่นต่อนิวเคลียร์มันระเบิดไอ้นี่เราระเบิดคนช็อตเราอ่ะหยิบออมาแล้วมาทำไมอ่ะเดซันทำอะไรอาโพไม่ได้หรอกนะนายใช้ยูนิตผิดแล้วเพื่อนเฮ้ยขอเล่นด้วยดิียเดี๋ยวเพิ่งขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยขอเล่นด้วย

Unit lost. Building. Our construction complete. Our unit lost. Unit ready. Our building. Select. Blue Unit lost. construction complete Building. Unit ready. Construction complete. Our base is under attack. Oh my. Construction complete. Unit lost. Mm. Our base is under attack. Mm. <laughs> Building. <laughs> Unit ready. Oh, why we got lost? Unit. Oh. Hey, hey. Wait, wait. Construction complete. One Unit promoted. มานี่มาเนาะคุณทำอะไรท,ทำอะไรเพื่อนอทุอะไรเพื่อนไปครับเบอร์ห้าเ,เข้าไปเลย mà đi mà complete. Ma bimada mà bimada ngon. Construction complete. Bimada ngon. Building. Construction complete.